อ่ะไม่ลองอ่ะสองคนมารออะไรอ่ะ ไม่ต้องมอง หิวยัง หิวยัง
เร็วบอกหิวแล้ว บอกเลยหิวแล้วบอกเลยเร็วบอกปูเร็ว
หิวหรือยัง แม่ถามอ่ะ หิวหรือยัง
บอกปูเร็ว
หิวหรือยัง
หิวยังหิวแล้วบอกเลย
หิวยัง
บอกปูเลยเร็ว
ถ้าไม่บอกไม่ได้กินนะ หิวยัง
เร็วบอกปูดิหิวแล้วเร็วเร็วปูเร็วปูไหนปูอยู่ไหนปูเร็วเร็วนั่งคอยตั้งใครตั้ง เร็วเร็วบอกปูเร็วเร็วเร็วโอ้ตั้งอกตั้งใจมองขนาดนี้จับบัตรคิวยัง
ไหนลองถามดีว่า เอายัง
เอายัง เอายัง เอายังเร็วเร็วเร็วบอกโอ้โอ้ปูอูโอ้อุนอุนแซงหน้าได้ยังไงเนาะ
หิว โอ้โห พี่อุ่นเขาจะเอาก่อน
โอ้อุนอุนจับบัตรคิวต้องยืนคู่กันดิ
อืม
ยังไม่ถึงเวลา
ไม่ต้องเอียงใส่พี่อุ่น
โอ้โหขยับเข้ามาอีก เดี๋ยวบอกมีเร็วๆ
เอายัง
เสร็จยังทำดิ
เอายังแม่ถามเอายังเนี่ยถ้าหนูไม่พูดก็ไม่เอา
เอายัง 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 เอายัง
ไม่เอาละโมโหละ
ไม่เอาละโมโห
ดูตูดดิยุ่งใช่น้องน้องไหม เอายัง
เสร็จยังทำดิโอ้ตั้งอกตั้งใจรอ
เสร็จนี่เอาหรือยังหนูจะหนูจะกินยังทำเฉยนะแม่ไม่ให้นะงั้นอะ
หนักนะจะหล่น
อืม อืม
เสร็จยังถามดิ เร็วๆโป้เร็วโป้เร็วๆครับเสร็จยัง เอายัง
โอ้หวัดดีเลยเหรอหวัดดีก่อนพี่อุ่น
เร็วๆเอายัง
ทูจ้า โอ้ยหิวหิวหิวใครหิวทูจ้าก่อนเร็ว พี่อุ่นทูจ้าก่อน พี่อุ่นทูจ้าก่อนลูกทูจ้า โอ้ยน่ารักจริง ๆ เลย แล้วไหมอ่ะไหมทูจ้าก่อนทูจ้าแม่ก่อน อืมจ้าก่อน จ้าแม่ก่อนสวัสดีค่ะ อืมอืมโอ้โหไม่มีอ่ะบอกให้เห่าก็.